สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับพี่น้อง วันนี้บรรยากาศยามเช้าตรู่ วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะฮะหลังจากเมื่อคืน ฝนฟ้าโปรยปลายตกลงมา หนักพอสมควรจนพื้นดินเปียกชุ่มนะครับ ถนนดำก็ถือว่าได้ ปัดกวาดล้าง ดูบนท้องฟ้าก็กลายเป็นทะเลหมอกฮะท้องฟ้า มืด <laughs> ด้วยน้ำค้างที่ตกลงสู่ท้องทุ่งนะครับ สภาพท้องทุ่งนะ คลองตอนนี้เขาปล่อยมา แบ่งไปทางฟาก นาฝั่งทางทิศใต้ น้ำก็เลยปิด แต่ข้าวสวยงามแล้วนะครับพี่น้องดูข้าว ปีที่แล้วได้ทำข้าวตรงนี้แต่ปีนี้เจ้าของเขาทำเอง ทำข้าวตรงนี้ แต่นาที่ฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งขวานี่อีกคนหนึ่งทำ แบ่งคนละครึ่งแต่ปีนี้เจ้าของเขาทำเองทั้งสองฝั่ง ข้าวสวยงามเลยพี่น้องตอนนี้ข้าวตั้งท้องแล้วนะส่วนหนึ่งก็เริ่มออกรวง เริ่มออกรวงแล้วนะฮะ นาปรังอันนี้ข้าวนาปรังนะครับ ข้าวสวยงามเริ่มออกรวงแล้วนะฮะ ชีวิตบรรยากาศธรรมชาติยามเช้าตรู่เลยนะครับ โอ้มีควายใครเนาะไปลง <laughs> ควายของใครเนาะไปลงเล่นนา <laughs> ไปกินข้าวในนาซะแล้วเจ้าของควาย ไปไล่แล้วนะควายหลุดจาก <laughs> ควายหลุดจากกรง <laughs> ควายหลุดจากคอก <laughs> ก็เลยไปกินข้าวชาวบ้านเขา ดีเจ้าของเขาไม่เห็น <laughs> พี่น้อง โอ้ไปเดินลุยนาเนี่ยกว่าจะทันควายก็หาเหนื่อยเพราะข้าวสูง น้ำค้างลงเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ ลงจนมืดปกคลุมนะครับ มองไม่เห็น มีทั้งเสียงนกเขาร้อง ธรรมชาติเสียงนก ยามเช้าณริมคลองท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนาเดือนมกราคม ฝั่งทางนี้ท้องฟ้าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ ท้องฟ้าเริ่มเปิดโปร่งแต่ฝั่งทางทิศเหนือ ก็ยัง มืดครึ้มด้วยทะเลหมอกยามเช้า สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ขอจบบรรยากาศยามเช้าตรู่ของ เช้าวันนี้วันอาทิตย์นะแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ